สวัสดีค่ะ นาวาโทหญิงดริกาค่ะ มาศึกษาเรื่องการหาพื้นที่ใต้โค้งปกติกันต่อนะคะ ในโจทย์ข้อที่ 9 ค่ะ โจทย์บอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมีการแจกแจงปกติ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 20 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 5 ดังนั้นจะมีข้อมูลร้อยละเท่าใดที่มีค่าอยู่ระหว่าง 17 กับ 28 ในขั้นตอนแรกเราก็ต้องเปลี่ยนคะแนนดิบนะคะ คือ 17 กับ 28 ให้เป็นคะแนนมาตรฐานก่อน เพื่อที่จะได้กำหนดลงไปในโค้งตำแหน่งลงไปในโค้งปกติได้นะคะ โดยที่เรามีสูตรของค่า z ว่าไงคะ z มีค่าเท่ากับ xi หรือคะแนนดิบนะคะ ลบด้วย x bar หารด้วย sd ค่ะ ในตรงนี้เราก็แทนค่าลงไปนะคะ ตัวแรกก็คือ xi เป็น 17 ลบด้วย x bar จากโจทย์บอกว่า x bar เป็นเท่าไหร่คะ 20 นะคะ แทนค่าลงไปด้วย 20 หารด้วย sd หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งโจทย์กำหนดให้แล้วว่ามีค่าเท่ากับ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ค่าของคะแนนมาตรฐานออกมาเป็นลบ 0.6 ค่ะ และในทำนองเดียวกันนะคะ ก็มาหาค่า z ของ 28 ค่ะ ก็ใช้สูตรเดิมนะคะว่าคะแนนมาตรฐานก็มีค่าเท่ากับคะแนนดิบลบด้วยคะแนนเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ จากตรงนี้แทนค่าลงไปด้วยคะแนนดิบคือ 28 ลบด้วยคะแนนเฉลี่ยคือ 20 หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 5 นะคะ นักเรียนก็จะได้ค่าของคะแนนมาตรฐานออกมาเป็น 1.6 ค่ะเมื่อได้ค่าต่างๆมาแล้วนะคะ ก็มาเขียนลงไปในพื้นที่ใต้โค้งปกติค่ะ นี่นะคะ วาดเป็นโค้งปกติก่อน ตรงกลางนี่ก็คือตรงที่ค่า z เป็น 0 นะคะ เริ่มต้นมาดูที่ z เท่ากับลบ 0.6 ลบ 0.6 ก็คือมาทางซ้ายมือเนี่ยนะคะ ที่ z จะมีค่าเท่ากับลบ 0.6 ก็มาเปิดตารางดูนะคะว่า z เท่ากับลบ 0.6 มีพื้นที่เท่าไหร่ เมื่อเปิดตารางดูแล้วก็มีค่าเท่ากับ 0.21 โอ้ ที่ไม่พอ 2157 ค่ะ จากนั้นก็มาดูที่ z เท่ากับ 1.6 นะคะ พื้นที่ลืมบอกไปคือพื้นที่จากตรงกลางออกไปนะคะ และที่ z เท่ากับ 1.6 ค่ะ เนื่องจากค่า z เป็นบวกก็ไปทางขวามือของ z เท่ากับ 0 นะคะ กลับมาทางนี้ประมาณเป็น z เท่ากับ 1.6 แล้วก็ไปเปิดตารางนะคะว่า z เท่ากับ 1.6 เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะ จากตรงกลางออกไปเช่นกันนะคะ ก็จากตารางแล้วเราจะพบว่าที่ z เท่ากับ 1.6 จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้โค้ง 0.4452 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากรู้พื้นที่ที่เป็นไงคะ พื้นที่ที่อยู่ระหว่างคะแนน 17 กับคะแนน 28 นั่นคือต้องการหาว่าพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง z เท่ากับลบ 0.6 กับ z เท่ากับ 1.6 เป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมดนี้นะคะ คือพื้นที่ทั้งหมดเลยที่แลกเอาด้วยสีแดงนี้ เห็นนะคะ จากนั้น เราก็มาหาว่าพื้นที่ที่แรงเงาเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มาดูนะคะ พื้นที่ที่แรงเงาตัวนี้ หาค่าสิคะว่าพื้นที่แรงเงามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีคือพื้นที่เท่ากับทางด้านสีขาวมาทางนี้นะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ 0.2157 บวกกับพื้นที่ที่มาทางด้านขวามือคือ z เท่ากับ 1.6 ซึ่งก็จะมีพื้นที่เท่ากับ 0.4452 ก็จะมีค่ารวมกันเป็น 0.6709 นะคะ นั่นหมายความว่าพื้นที่ใต้โค้งทั้งหมด 1 หน่วย พื้นที่ใต้โค้งทั้งหมดเนี่ยนะคะ 1 หน่วย จะมีพื้นที่ที่อยู่ระหว่างคะแนน 17 กับ 28 เนี่ย เป็น 0.6709 เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการหาร้อยละ ร้อยละก็คือต้องเทียบกับเท่าไหร่คะ เทียบกับร้อยนะคะ เพราะนั้นถ้าเป็นร้อยเนี่ย ก็จะมีคนที่ได้คะแนนอยู่ระหว่าง 17 กับ 28 คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่คะ ก็เอาร้อยมาคูณใช่ป่ะคะ คูณด้วย 100 ก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น 67.09 ค่ะ เปอร์เซ็นต์นะคะ แค่นี้ก็จบแล้ว นั่นคือมีคนที่ได้คะแนนอยู่ระหว่าง 17 กับ 28 เนี่ย คิดเป็น 67.09% นั่นเองค่ะ